เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนกัน นะครับผม หาเทียนไม่ได้เซเว่น อ่า เดี๋ยวจัด เดี๋ยวต่อเลย รอ รอเจ้าภาพมาเดี๋ยวโทรหาเจ้าภาพแป๊บนึง ชื่อมาดิ
โอ้โหเทียนโคตรโง่อะ
จะไม่ทันนี่อ่ะ จะไม่ทัน เดี๋ยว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 
โอ้ย
เดี๋ยวหนึ่งหนึ่ง ชูอยู่มามามา โอ้ยเหี้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจุดก่อนจุดก่อน
ไปไปถ่ายคลิปข้างบนดิเฮียกูชอบเทียนมึงอะไอ้สัตว์ เฮ้ยถ่ายถ่ายวิดีโอกูดิ
เดี๋ยวกูส่งให้ก็ได้
เดี๋ยวกูเนี่ย จะมาถ่ายดิ ส่งมอบดิเพื่อนส่งมอบส่งมอบ
ไปครับ
ส่งมอบ โอ้โหเทียนแม่งโคตรสุด
Happy birthday ต้องเป่าละ ไป เสียงต่อเฮีย
โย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  โคตรชอบเทียนอะไอ้เหี้ย
พอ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 
เชี่ยกดปรับไปได้ที่ฐานว่ะ
โอ้ยอธิษฐานเลยอธิษฐานเลยอธิษฐานเลย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าว กดผิดไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
โจะโจะโจะ แดกดิรออะไรอ่ะ
พอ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 กูแด่ไม่อะ Happy birthday เราต้องนำมาลองเปิดสิ
อย่าไอ้เหี้ยไม่ใส่
กูใส่กูใส่เอง ก็ทำเฮียมานั่งแดก
รอเหี้ยตามอีกไอ้เหี้ย
เออ อ๋อใหญ่อันนี้การงาน อืม